สุกี้หมูไส้ชีส จุใจ ไส้ชีสเน้นๆ Good Kitchen อร่อยง่ายๆ สไตล์ Good Dairy Farm แค่ครัวในบ้านก็ทำได้แล้ว หั่นชีสเป็นลูกเต๋าเล็กๆ วันนี้เราเลือกใช้มอสซาเรลล่าชีส Good Dairy Farm ชนิดก้อนสามเหลี่ยม สูตร low sodium หมักหมู โดยใส่เกลือและพริกไทยเล็กน้อย นำหมูที่หมักไว้ มาห่อไส้ชีส แล้วปั้นเป็นก้อนกลม ตั้งน้ำซุปให้เดือดใส่หมูไส้ชีสที่เตรียมไว้ลงไป ตามด้วยผักต่างๆที่เราชอบ แค่นี้ก็ได้สุกี้หมูไส้ชีส อร่อยเต็มคำ ที่ใครทำก็อร่อย เคล็ดลับแค่มีมอสซาเรลล่าชีส Good Dairy Farm เมนูไหนก็อร่อย